เดี๋ยวพรก็จะให้คุณพ่อน้อยท่านมาลองชงผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นชนิดผงนะคะ ที่พ่อคุณพ่อทานไปคือชนิดผงนะคะ อันนี้ดีบูนหรือว่าดีบูเน่ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้คือของแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าแล้วก็มี คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็มีวันเดือนปีการผลิต แล้วก็สินค้ามีอย.แน่นอนนะคะ ตัวนี้วันนี้จะลองให้คุณพ่อน้อยฉีกซองชงให้ทานนะคะ ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน แล้วก็คุณพ่อชงด้วยแบบไหนนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวให้พ่อฉีกเลยพ่อพ่อทำไง
ครับ
อ่านะคะอ่าเป็นแบบผงละลายน้ำทานหนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองนะคะ ในหนึ่งซองจะบรรจุทั้งหมดคือหกกรัมนะคะ เราจะมาดูกันว่า อ่า เป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือห้าซองจริงๆนะคะ รวมกับของคุณพ่อนะคะ แล้วก็มันอันนี้ อันนี้คือเป็นกันชื้นนะคะ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะคะ
ใส่มือท้องมัน
จ้ะพอใส่หมดซอง เพราะมันจะมีรอยปุด้านข้างอยู่นะพ่อเนี่ย
ของกู
มันจะมีรอยปุด้านข้างทุกซองอย่างเงี้ย รอยปุอยู่นะคะ
อืม
เพราะรอยปุเนี่ยเนี่ยพอมันจะมีรอยปุให้ให้ทุกซองนะคะนะ
กูบ่เห็น โอ้ มันอยู่คนละทาง
พอไม่ต้อง <laughs> อ่ามันเป็นเซลล์วิตามินที่พร้อมซึมซับนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ยาคุณหมอมีตัวไหนทานลูกค้าก็คือสามารถทานได้ปกตินะคะ อ่า แบบนี้นะคะจ้าค่ะจะให้พ่อน้อยชงให้ทานดูว่ามันมีรสชาติแบบไหนเนี่ย คือพ่อชง น้ำที่ชงก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะฮะวันนี้พ่อน้อยทานแบบน้ำเปล่าธรรมดาอ่าน้ำประมาณนี้ที่พ่อทานนะคะ
ตามเลยหรอก
ทานเลยพ่อช่วยบอกรสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติจากเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ว่าเปรี้ยวหลายบ่ถึงกับไอ้เอียง
น้ำส้ม
น้ำ
ผลไม้
น้ำมันนั้น
น้ำเกลือแร่หรือเปล่า
เกลือแร่
อ๋อออกคล้ายๆน้ำเกลือแร่รักษาโรคท้องร่วงเนาะแต่ว่ามันออกคล้ายๆนั้นเฉยๆแต่ว่ารสจะอ่อนกว่าเยอะ
ครับ อ่อนกว่า
นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ขมเนาะ
บ่ บ่ บ่ขมบ่นั่นออกเปรี้ยวนิดเดียว
ไม่เฝื่อนไม่คาวนะทานง่ายแน่นอนนะคะพ่อนะคะ
เปรี้ยวนิดนึง
ออกเปรี้ยวๆเหมือนน้ำผลไม้นี่นะพ่อเนาะนะคะไม่มีปัญหาสำหรับผู้ทานยายากนะคะสำหรับพ่อน้อยก็ทานชนิดผงไปนะคะ
ครับ